ชื่อธนัทพลครับ
ธนพล มีปัญหาชีวิตคืออะไร
คือมีปัญหาคุยกับครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องหรือเราไม่รู้เรื่อง
คือเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็
อันนี้เคยมาบวชแล้วยัง
ครอบครัวครับ เคยมา
มาแล้วครับ
แล้วครั้งที่แล้วแก้ให้ใคร
สรรพสัตว์เด็ก
เด็ก
แก้ให้เด็ก
ครับ
จบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
กี่วันตอนนั้น
6 30ครับ30
30 วันจบไปแล้ว
ตอนนี้มาอะไรสรรพสัตว์
ก็ยังไม่รู้ว่ามัน
น่าจะสรรพสัตว์เนี่ยพอเลี้ยงอะไรนะเลี้ยงกุ้งไว้เหรอ
ก็เคยชวนครอบครัวเลิกเลี้ยงกุ้งให้ขายที่ไปปลูกบ้านเช่า
นี่เขาเลี้ยงกุ้งกันอยู่เหรอ
เลี้ยงกุ้งอยู่
บอกที่หลวงพ่อบอกให้เลิกไง
ท่าน
ก็
แล้วเขาไม่ยอมเลิกเนี่ย
ผมจะเลิกก็คุยกับครอบครัวไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะเวลานี้
ไม่รู้เรื่องบอกให้มานี่ก็ไม่มา เขาไม่มาไม่ฟังอะไร
อ๋อ คือตอนนี้ภรรยาขวางแล้วก็ไม่คอยตามทั้งครอบครัวด้วยเหรอ
ทั้งครอบครัวเลยแม่ก็ขวาง
ทั้งตระกูลเนี่ย
ทั้งหมดทั้งตระกูลเลย
แล้วปัญหามันตกอยู่กับเธอตรงที่ว่าเขาคุยกับเธอไม่รู้เรื่อง
ครับก็กลายว่าเป็นผมนี่เป็น
แล้วสภาพอย่างอื่นของเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ในหมู่บ้านก็กินกันเรื่องน้ำเรื่องทางเรื่องอะไรผม
ไม่ตัวเธอตอนนี้มีปัญหาอะไรเปล่า
ก็ลักษณะพอมันมีปัญหามันก็เครียดมันก็ทำงานไปไม่ได้
คือเครียดเนื่องจากครอบครัวคุยกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ เราอยากให้เปลี่ยนอาชีพ
อย่างงี้
ครับ
ปัญหาสุขภาพไม่มีมีแต่ว่าเรื่องจิตใจ
ครับครับ
ที่เรารู้สึกว่า
แล้วก็การเงินการงานการเงินหนี้สินการเงินหนี้สิน
ไม่ได้ดังใจ อย่างนี้ก็ถือว่า ไม่ได้มีกรรมอะไรนักมากมายเพราะเราไปยึดไปแบกไปมั่นแล้วก็ไปอะไรไปอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราเป็น
ก็หนี้สินมันเยอะเพราะ หลวงพ่อ
ท่านเทวดา
หนี้สินมันเยอะเพราะทุกวันนี้เป็นหนี้กู้
เขา ห้ามเมียห้ามครอบครัวเมียไม่ได้ จะทำยังไงดีกรรมจะตกอยู่กับเขาหรือเปล่า ไม่
ห้ามไม่ได้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นกรรมตรงนี้นั่นแหละนะ มันเริ่มจะส่งผลแล้วสิครา เพราะตัวเขาหนาแหละท่านแล รู้กฎแห่งกรรมแล้วสิเอ่ย และอายใจเลยแล้วสิหนา รู้ว่ากรรมมันต้องมีแล้วสิครา เขานั่นหนาจึงต้องร้อนรนแล้วสิเอ่ย จึงต้องดีดตัวออกมาแล้วสิท่าน อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วสิหนา เพราะพวกนั้นเป็นพวกผีกันแล้วสิครา หากเขาหนายังอยู่ตรงนั้นแล คงอยู่ไม่ได้แล้วท่านเอ๋ย เพราะใจเลยมันไม่ได้ไม่สุขหนอ เพราะเขารู้เรื่องบุญแล้วสิพอ ตัวเขาหนอต้องร้อนรนแหละท่านเอ๋ย
เธอได้ธรรมะอยู่ในใจแล้วใช่ไหม มันก็เลยไม่ไหวแล้วไม่เอาด้วยแล้วใช่ไหม
ผมเป็นมา 10 กว่าปีแล้วแต่ว่า
แต่คราวนี้ คนที่บ้านนะไม่เอาด้วย
ไม่เอา
แล้วตอนนี้ต้องรับผิดชอบใครมีลูกโตยัง
ลูกคนเดียวแล้วก็มีลูกสะใภ้
โตหรือยัง
ลูกโตยังลูกโตยัง
โต 30แล้วครับ
มีครอบครัวแล้ว
อ๋อ
มีครอบครัวแล้วแต่ว่าผมอยากได้หลานหลานจะแท้ง
ไปยุ่งแรงห้าวอีก
ผมอยากได้หลานอยากเล่นกับหลาน
ไม่
ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว
ไปบวชเป็นพระเลยดีกว่า
โอ้ผมยังใจยังไม่สงบเลยผมก็เลยบอกให้เขาขายที่
เข้าใจเปล่าว่าท่านเทวดาบอกว่ามันอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่คนแล้ว
ก็ผมก็จะแยกให้เขาขายที่แล้วก็แบ่งสมบัติให้ผมมาส่วนหนึ่งแล้วผมก็จะมาแยกอยู่ ก็ผมก็จะไปปลูกต้นไม้
ท่านเทวดามีโอกาสสำเร็จไหมจะขอ
ไม่ท่านเอ๋
เขาไม่ให้เธอหรอก
ใช่แล้วแหละนะ
พ่อต้องมาแต่ตัว
มึงจะไปก็ไปแต่ตัวคราอย่ามายุ่งสมบัติหนาพวกเขาแล
สมบัติของผมครับผม
ก็เขาไม่ให้ไงก็ของพ่อ
ถึงของมึงก็เถิดหนากูไม่ให้นั่นแหละครากูคือลูกมึงหนารู้ไหมเล่าเล
เดี๋ยวอยู่จังหวัดอะไรวะอยู่จังหวัดอะไร
สุพรรณ
นครปฐมเนี่ยครับ
แถวสุพรรณไป
นี่เหรอ
เขาเขตติดต่อนครปฐมผม
นครปฐมเนี่ย
มันไม่ได้กินแล้วเพราะว่าเป็นเขาเป็นเมียเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าของแล้ว
อยู่บาง แต่ ก็หย่ากันแล้วของเขาส่วนของเขาของผมส่วนของผม
แล้วมันติดอะไรอีกอะ
ก็ผมจะขายแม่ก็ไม่ให้ขายแล้วเขา
แล้วชื่อใครอ่ะ
ชื่อผมครับ
มันก็อยู่ที่เราไงแล้วก็
ก็นั่นทันทีผมก็อยู่ถ้าแบบนั้นคือผมคิดว่าถ้าเขารั้นผมก็ขายเพราะตอนทุกวันนี้ก็มีคนจ้องซื้ออยู่
แต่มันไม่ได้หรอกท่านเอ๋ย
ไม่ ได้ไม่ได้
ลูกมันก็ไม่ยอมเลยแหละน่ะนะเป็นตายเลยอีกนั่นนะแม่มึงหนาก็ปากจัดเช่นนั้นเลย
ตัวแม่หรือตัวเมีย
ทั้งแม่
แม่ทั้งเมียมึงนั่นแหละ
ทั้งแม่ทั้งเมีย
อย่างงี้ก็ไปเอาโฉนดแล้วไปกอดไว้แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นไปบวชเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยู่ตามวัดตามวาเลยนั่นแหละนะไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรอกครับถ้าใจเราหนาเบาบางนั่นแหละเอ๋ย
ไปบวชไปเลยป้า น้ำนี้ หลานเหลือเลยไม่ได้ไปยุ่งหรอกเดี๋ยวมันก็โตแล้ว
บวชก็กลัวทำใจไม่ได้กลัวบาป
เขาไปบาปอะไรก็ไปนั่งปฏิบัติอยู่ในวัดนั่นแหละ
ปฏิบัติไม่ได้มันก็จะกลัวบาปอะครับ
ไม่เป็นไรก็ค่อยๆออกมาเดี๋ยวมันก็ไปเองเพราะอยู่นั้นมันก็บาปอยู่แล้ว
ใช่
เข้าใจเปล่า อย่างงี้ไปถือศีลที่วัดไหนก็ได้ แบบว่าไปอยู่ตามวัดตามวาก็เข้าไปก่อนไม่ต้องบวชก็ได้ ถือศีลแบบเคร่งครัดไปอยู่จันทร์ก็ได้วะ แล้วก็ไป
ต้องถามว่าเขาอยากไปหรือเปล่าจัน
ก่อนเด้แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้บรรยากาศเอง คือณเวลานี้ท่านเทวดาขอแนะนำเลยใช่ไหมว่าเข้าวัดเข้าวาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะกรรมก็มีมากเลยเช่นกันนั่นแหละนะอย่าว่าไม่ส่งผลแหละครานี่แหละนะทำให้เขาร้อนรนแล้วสิแล
เพราะเธอเนี่ยก็เป็นคนต้นกำเนิดในการเลี้ยงกุ้งใช่ป่ะ เห็นไหมไปจุดไฟแล้วไฟมันพึบแล้ว แล้วจะไปดับไม่ได้ มันเผาคนอื่นแล้วมันก็ย้อนมาเผาตัวเอง ก็ในเมื่อเราไปบอกเขาแล้วเขาไม่ทำตามเราก็ต้องหนีออกมาก็ไปบวชถือศีลเลยเข้าวัดอย่างเดียว
ถ้าไม่ทำอย่างที่บอกก็ขอบอกเลยท่านหนาเจอปู่ยมด้วยนั่นแหละครับนรกหนารอต้มอยู่
คือการที่เราไปเข้าวัดประกาศว่าฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจนี้แล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมุ่งมั่นทำดีเลยนั่นแหละนะรู้ผิดรู้ชอบแล้วสิคราและอายกว่าบาปหนาแหละท่านแลเราก็มีโอกาสรอดแหละท่านหากยังไม่มุ่งมั่นตรงนี้หนอก็คงต้องเจอกันแหละพอในนรกนั่นหนอกระทะทองแดงไง
เขาเนี่ยกุ้งทอดเลยขอบอก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตายแน่นอน
ครับแล้วผมแบบปฏิบัติบ้างแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้างนี่ได้ไหม
ไม่ได้ช่วงปฏิบัติก็คือปฏิบัติ
คืออันเนี้ย
ก็
ไง
มันไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือว่ามันอยู่กับ คนในกลุ่มนั้นไม่ได้แล้ว
คือผมจะแยกออกมาแต่วันนี้ครับ
แยกก็แยกออกไปเลยดิ
ครับแยกออกมาเลย
แยกออกไปเลย
พอผมคุยแล้วผมจะแยกออกมาเลยผมจะ
นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆพูดง่ายเข้าวัดเข้าวาแล้วก็นิดๆหน่อยๆแล้วก็พยายามให้มัน
ไม่ยุ่งตรงนั้นแล้ว คือ
เปลี่ยนอุปนิสัยไปอยู่วัดเลย
ผมต้องการแยกไปอยู่โคราชเลยไปปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอยู่ที่โคราช
ก็แล้วแต่ว่าท่านเทวดาแนะนำว่า
คือแยกเลย ครับ
ควรจะไปเกี่ยวข้องกับวัดเลยเพราะกรรมเราก็เยอะอยู่ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไปปลูกต้นไม้เลยนั่นแหละนะเดี๋ยวตายไปก็ยึดต้นไม้อีกตาก็เจอปู่หนาในทะทะทองแดง
ไม่มีความดีเลย
ปลูกต้นไม้ก็ไม่ดีเลย
บุคคลมามีความดีตรงไหน
ก็มันร่มเย็นให้โลกร่มเย็นอะไร
ร่มเย็น <laughs> ไม่ต้องไปโลกร่มเย็นหรอกเขาก็เย็นเขาอยู่แล้ว
โลกร่มเย็นแต่ใจมึงไม่เย็นสิหนาไม่เกิดสติเกิดปัญญาเสียเวลานั่นแหละท่านเอ๋ย
อย่างงี้เธอมีกรรมอยู่
เอาเวลาไปศึกษาพระธรรมดีกว่า
ไม่ใช่เป็นคนแบบว่าเบาตัวเป็นคนแบบไม่มีแผลติดตัวตอนนี้มันมีอยู่ เพราะเธอไปเลี้ยงกุ้งไงเลี้ยงมากี่ปี
โอ้
จนลูกโต
เกือบ3 ปีเกือบ30 ปีอะ
โอ้โหกุ้งทุกตัวมันตามอยู่แล้วเธอจะรอดหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชาตินี้เลยรอดนั่นแหละนะชาติหน้าก็อย่าหวังแหละคราตามอีก5 ชาติหนาก็ไม่สายแล
นั่นแหละไอ้พวกที่หมึกหมิกเดี๋ยวแก่ไปหงิกหงิกงองอมือไม้ไอ้พวก
เลือกเอา
คดเคี้ยวพวกเนี้ย แขนขากุ้งหักหนวดหัก ก็เป็นกรรม เอาเป็นว่าให้ทำยังไงบ้างนะเวลานี้ขอใช้เวลาช่วงต้นเท่าไหร่ดี
ใช้เวลาใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้วเผื่อจะมีอุปนิสัย
ให้ทำได้บุญเลยนั่นแหละนะและลึกถึงกุ้งที่ทำกันมาอย่างมากหนาก็60 วันแล
60 วันก่อนแล้วค่อยคิดก่อน
ครับ
ตามนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย60
ครับ
วันเลยใช่จบนะเขาต้องต่อยอดด้วยกับศาสนาแหละครับเหมือนที่เรากับข้าหนาคุยกันนั่นแหล
นั่นแหละ
เข้าใจว่า
ะ
เป็นการทำให้เกิดความอิ่มในบุญอาจจะมีความเข้มแข็งว่า ท่านเทวดาพูดถูกแล้วรีบๆปฏิบัติดีกว่าตามนี้และต้องการอะไรบ้างหรือเปล่าพวกสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลายใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
นำใบสีขอขมากันนั่นหนอกรรมจะได้ไม่ต้องติดตัวกันพอผ้าไตรหนอหนึ่งชุดนั่นแลพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะท่านเอ๋ยใบสีก็มีเลยแล้วสินะสังฆทานหยวบยาด้วยนั่นแหละคราผักปลาน้อยด้วยนั่นแหละเอ๋ย
บายสี โอเค ได้เปล่าได้ สังฆทาน
ปล่อยสัตว์ด้วยท่านเอ๋ย
ปล่อยอะไรดี
อะไรเลยก็ได้นั่นแหละนะให้รวมกันเป็น100 ตัวนั่นแหละครับ
ได้เปล่า กุ้งก็มีอยู่แล้วเนี่ย ไปตักในบ่อมาไปปล่อย เข้าใจว่ามันลงแม่น้ำไป อ้าวสังฆทานครบแล้ว พร้อมเมื่อไหร่
ไม่เกินอาทิตย์นะครับ
ไม่เกินอาทิตย์นี้ สาธุ เรียบร้อย เผื่อจะได้ธรรมะจะทำให้รู้สึกว่า ไปอยู่วัดดีกว่า
ผมยังเป็นหนี้อยู่เลย
และไม่ต้องไปห้ามเขาแล้วเดี๋ยวจะด่าเราอีก
ผมยังเป็นหนี้อยู่เลย
อะไรนะ
ก็ต้องผมยังเป็นหนี้อยู่เลยต้องหาตังค์ใช้หนี้เขาก่อน
ไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวก็มีที่ดินมีคนมาซื้อเองก็บอกแม่ยายไปหักไป แล้วเอาเงินมาตามนี้60 วันก่อนทุกอย่างจะคลี่คลายใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้าตั้งใจเลยนั่นแหละหนะมุ่งมั่นอย่างที่เราบอกนั่นแหละครับหากไม่มุ่งมั่นหนาก็ช่วยไม่ได้แล
ตั้งใจตั้งใจ
เออแล้วจะทำไงที่จะให้ครอบครัวผม มีจิตใจมาทางบุญบ้าง
อย่าไปยุ่งกับครอบครัวเลย
ไม่ต้องเลยใช่ไหมปล่อยเขาไปเลย
ท่านเทวดา
ตัวใครตัวมัน
แล้ว
ครอบครัวจะดึงเขามาไหวไหม
ดึงมาไหมไม่ได้
ไม่ได้ท่านเอ๋ย
เขาเป็น
ดึงไม่ได้
บอกแล้วเป็นผีเลยแล้วแหละหนาเขาไม่ฟังหรอกครับ
เงิน เขาเป็นเงินเป็นทองเขาไม่ยุ่ง นี่ด่าเราอีก เข้าใจป่ะวิญญาณพวกสรรพสัตว์ก็เข้าไปสิงแล้วกิเลสพวกเงินทองก็เข้าไปสวมอีก อ๋อไม่รอดหรอก ตามนี้ เรียบร้อยลายต่อไป